สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับ ถ้าได้ลงปลาใหม่นะครับ ปลาฟิงเกอร์นะครับ พอดีวันนี้ก็ ลงปลา มาอยู่ในตู้รวมนะครับ เยอะมากเลยนะครับ มีหลายสายพันธุ์เลยปลาบอม บอมบาดัวนะครับปลาฟิงเกอร์ หมูกระโดงสูงนะครับปลานกแก้วเลิฟ หมอมาลาวีนะครับ อพอดีว่าตู้มีปัญหานะครับนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยนำมาเลี้ยงรวมนะครับก่อนครับเทวดาก็มีนะครับเทวดาลายหินอ่อนนะครับ แล้วก็เทวดาแพลตินัม มีเยอะมากครับ ปลานกแก้วบลูไทเกอร์ก็มีนะครับ สวยมากนะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ตรงนี้นะครับคือการเลี้ยงรวมนะครับ พอไม่รู้ว่า จะเลี้ยงรวมกัน ได้นานไหมนะครับ ก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ชมความสวยงามไหมครับ นี่ปลาฟิงเกอร์ครับ ฟิงเกอร์วันนี้ลงไว้สองตัวนะครับ ฟิงเกอร์จะมีสองตัวนะ นี่ แล้วว่ายน้ำเร็วมากครับฟิงเกอร์ฟิงเกอร์นี้สามารถเลี้ยงรวมกับพวกเทวดานะครับ บอมบาดัวพวกนี้ได้นะฮะ เยอะมากครับ อันนี้หมูกระโดงสูงนะครับ หมูกระโดงสูงนี่จะกินอาหารเม็ดจมนะครับ พวกอาหารกุ้งอาหารอะไรกินได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอัปเดตตู้ปลาอื่นนะครับให้ได้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ